สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนทุกการรับชมเมื่อนี้ยายวาดนำเสนอเมนู แกงปลาช่อน ปลาช่อนนาค่ะพี่น้อง ปลาช่อนนาใส่ วุ้นเส้นค่ะพี่น้อง แกงแบบเป็นแกงเส้นเนาะค่ะเนาะสิมีกะทิค่ะพี่น้อง มีกะทิใส่แกงเส้นเนาะค่ะเนาะแกงเส้น หัวกะทิหางกะทิเครื่องปรุงเฮา วัตถุดิบพร้อมพี่น้อง อันนี้คือเครื่องยายวาสิตำใส่กับพริกแกงเนาะค่ะเนาะตะไคร้หั่นแล้วพริกสดหัวหอมใบมะกรูด ต้นหอมใบแมงลัก อันนี้คือใส่ขั้นตอนสุดท้ายนะพี่น้องเนาะมีน้ำตาลมีรสดีพริกแกงนิดหน่อยแล้วก็ชูรสน้ำปลาเท่านี้นะพี่น้องเนาะอันนี้คือวัตถุดิบค่ะพี่น้องเตรียมพร้อมแล้วค่ะเนาะ เดี๋ยวยายวาสินำ ตะไคร้หัวหอมไปตำก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ ตำเครื่องแกงแล้ว จังนำลงหม้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งตอนยายวาดแกงเนาะค่ะเนาะอีกเทื่อหนึ่งนะพี่น้องเนาะ อันนี้คือเตรียมเตรียมพร้อมค่ะอันนี้คือสีแกงค่ะพี่น้อง เตรียมพร้อมทุกอย่างค่ะพี่น้องประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเบิ่งตอนยายวาดแกงค่ะพี่น้องเรียบร้อยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายวาดนำกะทิลงก่อนเด้อค่ะเด้อกะทิกะทิหัวกะทิเข้าไปเรื่อยๆก่อนค่ะพี่น้อง สูตรง่ายๆพี่น้องบ่ได้ประณีตประนอมอีหยังเด้อค่ะเด้อนี่สูตรสูตรบ้านนอกสูตร ง่ายๆค่ะ แกงเส้นใส่ปลาช่อนค่ะพี่น้อง สูตรง่ายๆค่ะสูตรง่ายๆบ่มีหยังมากมาย ผัดผัดหัว กะทิกับเครื่องแกงกัน หัวกะทิห้าละ กะทิสดเด้อพี่น้องอันนี้ใส่กะทิสดค่ะ กะทิสดนะคะ หอมพี่น้องหอมเครื่องแกงค่ะ สดกะทิสด อันนี้ครัวเฮาอันนี้ ไฟก็สิบ่ค่อยสว่างปานใดนะคะเนาะเพราะว่า อยู่หน้าบ้านค่ะพี่น้อง อยู่หน้าบ้านเพราะว่า ไฟสิบ่ส่องมาตรงๆค่ะพี่น้อง ตอนนี้เป็นครัวจำเป็นอยู่ค่ะพี่น้อง เบิ่งพอเบิ่งได้อยู่ดอกเนาะ เกี่ยวกะทิกันค่ะพี่น้อง เครื่องแกงกับกะทิค่ะพี่น้อง เกี่ยวไปเรื่อยๆ หอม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  หอมกะทิค่ะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวไปเป็นกะทิห่อ ค่ะพี่น้องกำลังได้ค่ะพี่น้องกำลังได้ กำลังได้กำลังได้ เยาวาดสิเอา ชูรสรสดี น้ำตาล ใส่เข้าไปค่ะพี่น้อง
เดียว
ได้แล้วแล้วยายวาดสิเอาหางกะทิมาใส่
งานอีหยังคณะหยังหมอลำ
ได้แล้วค่ะพี่น้องกะทิฮะ หอมแล้วค่ะ
ไปจะคน
หอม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 
ไปจะคน ถามไทยวันที่แปดนครศรีนี่อยู่บัดไทยแม่น โอ้ยนะ ไทยทักนะคน
ได้แล้วได้แล้วแล้วยายว่าจะหัวกะทิใส่ด้วยค่ะเด้อ ใส่หัวกะทิลงไป
ไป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 
ใส่ใส่หางมันโอ้ยบอกไปหยอกไปยายวาดเจ้า
เดี๋ยวสามทุ่มโทรหาใหม่
หางกะทิ ใส่หางกะทิ
เราเป็นตะเบิง
ใส่หางกะทิ
เดี๋ยวสามทุ่มโทรหาใหม่เด้อ
แล้วก็สิปิดฝาไว้ก่อนให้มันเดือด
ป้า
เปิดเบิ้งดูพี่น้องเดือดแล้วค่ะ นั่น เดือดแล้วเดือดแล้วกำลังเดือดค่ะพี่น้อง กำลังเดือดเนาะค่ะเนาะ อันนี้สูตรแกงปลาสูตรพ่อยายวาดค่ะพี่น้อง นำมาแกงกินคือเก่า เครื่องไทยเครื่องลาว เครื่องไทยเครื่องลาว น้ำปลาร้าลงไป เครื่องไทยเครื่องลาวได้นี่พี่น้อง เดี๋ยวแล้วยายวาดจะปลาใส่ได้บ้านพี่น้อง ยายวาดจะนำปลาลงนะคะ
ไม่เอากล้วยบ่
ปลาช่อนปลาช่อนตัวใหญ่ค่ะพี่น้องปลาใหญ่ เดือดแล้วใส่ปลาค่ะพี่น้อง ใส่ปลาลงไป ใส่ปลาลงไป ค่ะพี่น้องมันจะกินยังไง ปลาช่อนหน้าค่ะพี่น้องปลาบอปลาสากหน้านี้ก็จะสิสูบขึ้นมาขาย ไข่พร้อมพี่น้อง นี่ปลาไข่ค่ะพี่น้อง หน้านี่นะ หน้าปลาพี่น้องเอ้ยน้ำสาเนาะก็จะสูบขึ้นมาขาย หลายค่ะพี่น้อง ปลาช่อนตัวใหญ่ๆนะคะ อันนี้แกงใส่วุ้นเส้น อาหารครึ่งไทยครึ่งลาวค่ะพี่น้อง ใส่ปลาแล้วก็สิปิดฝาไว้ก่อนนะคะเนาะ ปิดฝาไว้ก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ปิดฝาไว้ก่อนนะคะพี่น้องเนาะให้มันเดือดๆกันนะคะเนาะ ให้มันเดือดๆให้มาเบิ่งอีกเทื่อนึงค่ะพี่น้องจังมาปรุงรสว่าสิรสชาติเป็นแนวใดเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ปิดฝาให้มันสุกก่อนค่ะพี่น้อง ปิดฝาไว้ก่อนค่ะ พี่น้องระวังรอต้มปลา
ไม่ค่ะอะไรบ่ข้างแรง
กินส้มตำทาค่ะพี่น้อง
ก็ เจ็ดแปดเจ้าอยู่เนาะ
กินส้มตำทาแกงปลาค่ะพี่น้อง มามามาแซ่บๆน้ำกัน อืมเรื่องปูหน้า ปูหน้าปูหน้าพี่น้อง ระวังล่อระวังล่อแกงปลาด้วยนี่พี่น้องอืม แจ่มแจ่ม
อยู่เรือนใน
แจ่มส้มตำ
อยู่เรือนใน
แซ่บค่ะพี่น้องแซ่บค่ะ
เอิ้นมากินนำกัน
อืม
อืม
น้ำห้อง
อืมเอิ้นดีกว่าสิไป
มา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 
เดี๋ยวยาวมาก
อืม
อืม ปูนาปูนา แซ่บ
โอ้เสียง
อืม
แขกดี
เขารู้แล้วว่าของแท้
แซ่บ
บ่ได้ใส่ไมค์เด้อค่ะ
อืมแซ่บค่ะ
บ่ได้ใส่
พี่น้อง
เขารู้แล้วว่าของแท้
อืม ปูนาแซ่บๆค่ะพี่น้อง
บ่ได้ใส่ไมค์เด้อค่ะ
มีย้อนเขา
เศร้าบาทก็ได้บักหลาย
เด้อ
มันเกิดนะ
เนาะ
อืม
แล้วดุดนี่ไปก็สิโอ้สนุกปลูกมันอยู่อยู่
ระวังรอกิน
นี่
ใกล้เรา
แกงปลากับกินส้มตำถาเด้อพี่น้องเด้อ
ไปกินนั่นกันเนาะอยู่ข้างเฮือนต้นใหญ่นะ
อืม
แม่นๆ
ตาแล้ว
ทุกท่านทุกคน
ตัวใหญ่
มานั่งกินส้มตำกับยายวานะคะนี่พี่น้อง
มะเขือพวงอยู่ปลูกมะเขือพวงมักมะเขือพวง
ตำปูปลาร้ากับพี่น้อง ตำปูปลาร้า
เพื่อจะนั่ง
อืม
แก้มสมพักค่ะพี่น้อง
ยานางก็จะมาปลูกว่า
นี่พี่น้อง
แกงหน่อไม้ยามใดไปเอาแต่ยามใดบัด
นี่
ตาเนาะแล้วผูกยานั่งนั่นเป็นภูมิไป
เป็นยาค่ะพี่น้องแก้ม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 ส้มตำพี่น้อง
กับต้นนั่นแหละ
ห้าง เฮ็ดห้าง
อืม
บักแข้งขมพี่น้อง
คุมไปมันเอง
อันนี้คือบักแข้งขมนะพี่น้องนี่
เดือดละหม้อเดือดแล้ว
ปลายังบ่สุกจ้ะ ให้ปลาสุกๆเด้อหม้อเดือดซื่อๆบ่ได้เด้บ่แม่นอันนี้
เตือน มีคนเตือน ไม่เลย มีคนเตือน
บ่ได้ เดือดซื่อๆบ่ได้
สุกคราวเดียวน่ะปลาสิบนาทีก็สุก
หืมปลาคอต้นมันไง
ไปสั่ง
อืม อืม
โลกว่า
แข้งขมพี่น้อง
ซื้อนำไปจับ มีเหลือสองตัวแม่แต่ปานา
ปลาหน้า
เหลือสองตัว ก็เลยเบิ่งแม่เต้มาให้ซื้อสองตัวโอ้คือสิเหลือกินมันหลายโพดนะแม่น้อยว่า
อันนี้สมผักกาดอัน
มันตัวใหญ่นะแม่นบ่ล่ะแม่เต้
ระวังว่าแกงกับกินส้มตำถา
ผัก ผักเขามาส่งอะเต็
อืม
ม
ยัง
ขม
แซ่บครับ
หวาน หวานเด้
อืม
ไม่แก้ไอนะ
ไปหวานเด้
บักเขือพ่วงเขือขมเพียงขม
ยายกินบ่หนอ มันเป็นยำเนี่ย
เออไปแล้วยำแน่ไหมน่ะ
อืมแกไอความแล้วเนี่ย
นี่ บักแวงมะแวงว่ะ
แกไอแกไอ
เป็นไอ
มาแวง
มาเว้ง
แวง แข็งบักแวง
อืมมาแวง
เพื่อมากินนะ
อืมบักกอกก็ได้
หวานเหรอ
ไม่บักกอกพี่น้อง <laughs> ในบักกอก
อืมมันจะหวาน
ของแท้ของแท้ของแท้เด้อนี่เด้อตำปูปลาร้า
ยำเนี่ยนะเสียวแก้วอ่ะเสียวฟัน แล้ว
พี่น้องเอ้ยเสียผัก
ไปเดียว
ผัก ต้นหอมดอง กะหล่ำดอง แก้มกันบาน กินเล่นเล่นทาต้มปลาค่ะพี่น้อง ชะอมกับยอดใหญ่ใหญ่มึงเนี่ย พี่น้องกินกับส้มตำค่ะ
ไม่นอนปองอย่างแบบ
แซ่บๆกับส้มตำค่ะพี่น้อง
คือบ่ใส่เสื้อบักดานี่เด้อนี่
ขวางทางนี่นะนิดหน่อยนะ
บ่ต้องบ่เป็นหยัง
อืม
คือบ่ใส่เสื้อบักดาเนี่ย
หนาวเนาะ
แม่นหมู่จะความ
อืม
แต่แม่นยังหมู่หนาวแม่นยังใส่เสื้อ
แม่น
แม่น แม่นบ่หูจักความเปลี่ยน
แม่นหมู่จะความ
แม่นบ่จักว่า
นั่นล่ะ
<laughs>
บ่ได้ว่าเล่น
มันเล่น
ป้าอาด
แต่เรียนตน
ไปเบิ่งแกงปลากันเด้อบัดพี่น้องยัง นี่พี่น้อง อืม มาต้องซีมรสชาติกันนะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ พี่น้อง ต้มปลาช่อน แกงปลาช่อนใส่ เส้น ประมาณนี้พี่น้องเดี๋ยวยายว่าซีมรสชาติหวานสิได้บ่ปรุงรสปรุงชาติกันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ
หน้าฝน
อันหน้าฝนน่ะกินบ่ทัน
หน้าฝน
ใส่หยังบานพี่น้อง ใส่น้ำปลาบ้านนี่ใส่เนาะลืม โอ้ยเผ็ดส้มตำ
หวานเต็มที่เหมือนกันมาลอง
เผ็ดส้มตำค่ะ มาที่นี่ก็สิ น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลนิดหน่อย ใส่ดอน้ำตาลบาน
ยิ้มแบบเป็น
หน้า
ซิมกันพี่น้องซิมรสกัน ซิมไม่แล้วค่ะพี่น้อง อืม ต้องเติมเกลือลืมใส่เกลือคือกันเป็นก็ได้ อืมแล้วแซ่บแล้ว ปัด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  แซ่บแล้วแซ่บแล้วแซ่บแล้ว ครึ่งไทยครึ่งลาวได้อาหารอันนี้ กินได้เบิด <laughs> อาหารสูตรพ่อใหญ่ผุ สูตรตาสูตรพ่อพ่อพาทำ
ไข่นั่นไข่เกียงนั่นนะ
ใส่กะทินิดหน่อย
เกียงปลาหลนนะ
ใส่กะทินิดหน่อย
ไปตายไปปลาหลน อัน แกงแกงข้าไก่ ประมาณนั้นแกง แกงขาย
พี่น้องแซ่บคักแซ่บแน่ต้มปลาคอใหญ่ยายบาด
เปลือกมันจะเป็นสีแกงขาย แกงทำไมใช่กะทิ
บัดที่นี่
อาจจะวิ่งอยู่จ้ะ แกงธรรมดานี่
ใส่กะทินี่เดี๋ยวแกงข้าวเขาใส่กะทิ
หัวมันสุกหรือไปเลยหรือไป ใจเย็นๆนะคะเด้อบ่เดี๋ยวพอสิบห้านาทีพี่น้อง
ที่แกงขายที่เอามาเสียบมาเสียบเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวว่า
รอสิบห้านาทีก่อนนะคะใจเย็นๆค่ะพี่น้อง
ตอนที่ตลาด ตลาดใหม่ๆ
เฮ็ดไฟอ่อนๆไปค่ะพี่น้อง
คือมือผู้ไปเนี่ยไปขาย
เดี๋ยวนี้ไปขาย
เอาแรกๆคือจังไปนั่ง
แกงปลาวุ้นเส้นแกงปลาวุ้นเส้นค่ะ ต้มปลาคอวุ้นเส้น
เดี๋ยวนี้ไปขายอยู่
ย่าอยากขาย มาซื้อเนี่ย
เดี๋ยว
ให้ได้ให้ได้ ได้เงินน้ำแนวโอ้คนบ่กิน ได้ได้ขายขนมนั่นน่ะ
ปวด
ขนมไข่เหี้ย
ให้ได้เงินน้ำแนวโอ้คนบ่กิน
เคยยัดเยียดคนบ่ดี
เออ
อยาก
เออ คนออกน้ำข้างคนไม่ไปตลาด
แม่นนั่นแหละมันก็เลย
ไป ไปก็ไม่อ้อย เรียก
เออเห็นว่าเออเห็นว่าเออ
โอ้ โอ้ โอ้ยอ่ะ ทางไปสื่อนะ
เดี๋ยวยายบาดจะเอา
ไปซื้อมาซื้อ
วุ้นเส้นใส่เด้อค่ะเด้อ ท้ายนี่คือท้ายให้ได้เวลาเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวว่าท้ายให้มันครบเวลาค่ะพี่น้อง
ไปเจ้าเลย เจ้า
เออแม่น
ไปแนวไปแนว
แกงให้มันได้เวลามันบ่ทันได้เวลาค่ะพี่น้อง
เสือไม่นาเอาแบบ
อันนั้นมาได้แล้วเขาจะซื้อว่าใส่
ไม่เตะไปซอยกุหลาบ
ห้าวเลยนะ
เอา
แกงให้ได้ที่ เวลาของเราเวลาของเราบ่ทันได้
เบียดกัน
เออ
อยากจะได้เห็นว่าเออนั่นแต่ผู้นี้ผู้นี้หูจักผู้นี้
เศร้า
กินส้มตำทา
หูจัก
เศร้าหอย
แกงปลาค่ะพี่น้อง
หอยหยังเล่นว่าที่เจ้าว่า
กินไปเรื่อยๆกินเล่นๆไปเรื่อยๆ
ไม่ใหญ่
ไม่ใช่
มาอยู่กับนี่ มาเฉลี่ยก็น้อยใหญ่
เออไม่ใช่ดีละเขาไง
เออเออ
ยี่ว่าจะวุ้นเส้นใส่เด้อค่ะเด้อปัน
หลายจนเจ้าไม่ซื้อย่าย
วุ้นเส้นสูตรบ่ได้แช่เด้อค่ะเด้อใส่ไปเลยค่ะ
ตอกละมัดสิบบาท อันห้าเพิ่น
ใส่แบบวุ้นเส้นแห้งนะคะเนาะมันสิบ่ได้บ่อืดเร็วค่ะพี่น้อง
ก็ถือละสิบบาท
ตาย
ถ้าเราแช่แล้วมันอืดไวค่ะพี่น้อง
ตอก
ถ้ากับแม่ซื้อมามัดเขาเก็บไว้เหล่า
นี่ค่ะ ใส่แบบนี้เลยค่ะ
เก็บไว้อย่าให้มันถืออากาศได้ไหมมันติดมัด
นี่ค่ะ
มัดใส่
ใส่แบบนี้เลยค่ะ
มีเรื่อง
ใส่แบบนี้เลยค่ะ
ตอกสอบ ซอยแบบ
วุ้นเส้นบ่ต้องแช่น้ำค่ะพี่น้อง
นิดหน่อยเนี่ยก็เลยเห็นแต่เออนี่นะ
นั่น
เผื่อเขานี่
พอมาโดนความร้อนก็
ก็คือตอก มัดเขาบ่เอา
ละลายไปเลยนะพี่น้องเนาะมันก็สิอ่อนไปเลย ประมาณนี้ค่ะพี่น้องแล้วก็ยายบาดสิใส่ผักด้วยค่ะได้บัด
ใส่นั่น
แล้วก็ก็จะใส่ผักนะคะ ใบมะกรูดนะคะใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูด ใบมะกรูดหอมๆ
มา
เราจะเน้นผักค่ะพี่น้อง นี่ ต้นหอม
กิน
ต้นหอมค่ะพี่น้อง แล้วก็ใบแมงลัก
กินกินอยู่
อันนี้คือเน้นผักค่ะพี่น้อง แกงของยายวาดนี่สิเน้นผักเนาะค่ะเนาะแต่พอถ้ายกลงแล้วมันสิเหลือนิดเดียวค่ะพี่น้อง เหลือนิดเดียวไม่ได้บ่หลายเนาะค่ะเนาะแต่ว่าทุกคนก็สิใส่พ่อโรยหน้าพอสวยงามเนาะแต่ยายวาดเน้น เน้นผักคือเราชอบกินผักพี่น้อง เน้นๆค่ะพี่น้องใส่ผักหลาย แกงหยังก็สร้างยายวาดใส่ผักหลายทุกอย่าง เพราะว่าพวกเราชอบกินผักกันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะหน้าตาก็ออกมาประมาณนี้พี่น้อง ถ้ามันอยู่โรงแรมบ่หลายได้พี่น้องนิดเดียว นิดเดียวค่ะนิดเดียว ค่ะ เห็นบ่ค่ะเห็นบ่เห็นบ่ หน้าตารสชาติก็ออกมาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ นี่เห็นบ่ค่ะพี่น้องยุบลงแล้วบ่มีหยังเหลือนิดเดียวค่ะพี่น้อง เข้าไปเด้อค่ะเด้อเส้นสิอืดค่ะพี่น้อง ชึบ นี่เรียบร้อยค่ะพี่น้อง เรียบร้อยเรียบร้อยแกงปลายายวาดขอบคุณขอบคุณทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อที่เข้ามารับชมคลิปของยายวาด อย่าลืมกดกระดิ่งดำกดไลค์กดเลิฟให้ยายวาดนำเด้อค่ะเด้อ หากกันชอบคลิปนี้ก็ กดเลิฟกดไลค์ให้ยายวาดหน่อยเดี๋ยวยายวาดจะเฮ็ดคลิปต่อไปพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกับยายวาดอีกเด้อค่ะเด้อทุกท่านทุกคนสวัสดีทุกการรับชมเด้อค่ะเด้อบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ดีเลย